จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับแนวทางเดินล่างของเรานะคะก็เดินผ่านมาแล้วในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะท่านผู้ชม งวดนี้คืองวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ จะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาล Thai ในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางเดินล่างของเรานะคะก็เดินผ่านมาแล้วในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันต่อนะคะ สูตรนะคะเอาหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะคะบวกสองบวกสองนะคะ ในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขศูนย์เลขสองและเลขสี่นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสี่ห้านะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้รางวัลเลขท้ายสองตัวออกสี่ห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้สี่นะคะท่านผู้ชม ได้สี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกสี่ห้านะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับเลขเด่นเดินล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักร้อยบนนะคะเลขเก้า เก้าบวกสองนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะคะสิบสอง สิบสองในเลขเด่นสองนะคะ สองบวกสองนะคะได้สี่ สี่บวกสองนะคะได้หกจากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองเลขสี่และเลขหกนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองเลขสี่และเลขหกนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ